สวัสดีครับพบกับเต้พลังใจครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เต้ดูดวงประจำวันเกิดครับและคลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นต้องซับไพ่ก่อนครับ ตั้งจิตไปด้วยนะครับคนเกิดวันศุกร์ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับก็จะดูทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดในเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรแต่เราจะเริ่มต้นที่ความรักก่อนเลยครับสำหรับคนโสดเนาะดูซิว่าเดือนธันวาคมเนี่ยสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างไหนดูซิ ความรักของคนโสด จริงๆคนโสดในเดือนธันวาคมเนี่ยมันก็เห็นปะ มีแต่คนเดียวเท่านั้นเลยเรายังอยู่แบบเหงาๆอยู่เลยอะเดือนนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ อย่าไปอะไรมากแต่จริงๆเราก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกเรื่องของความรักของคนโสดเนี่ยนะก็ยังอยู่แบบเนี้ย ยังมีความสุขได้อยู่แล้วก็ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมมันก็มีมาให้ตกใจเหมือนกันแต่มันมาไปอ่ะมันเลยทำให้มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ยังจับทางไม่ได้บวกกับที่เราก็ยังอยากอยู่คนเดียวอยู่อะไรแบบเนี้ย นั่นแล้วเนี่ยก็ปล่อยไปเรื่องความรักของคนโสดยังไม่ต้องโฟกัสมากของคนมีคู่ดีกว่าคนมีคู่ของในสิ้นปีนี้จะเป็นยังไงบ้างเนี่ยดูซิ ก็เอาเป็นว่าภาพรวมยังอยู่ในโอเคอยู่ในเรื่องของความรัก แต่ก็ต้องระวังในเรื่องความคาดหวังการระวังในเรื่องของอารมณ์ ความคาดหวังว่าอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามที่เราอยากให้เป็นอะไรแบบเนี้ยเนี่ยมันมีแบบเขาต้องเป็นอย่างนั้นภาพลักษณ์ต้องเป็นแบบนั้นดีแบบนั้นอะไรแบบเนี้ยบางครั้งเขาก็ทำไม่ได้ทั้งหมดสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็ต้องถามกันและกันคุยกันและกันว่าเราต้องการแบบนี้เรารู้สึกแบบนี้เขารู้สึกแบบไหนเราก็หาตรงกลางให้เข้าของกันและกันภาพรวมเนี่ยยังไม่มีอะไรที่มันไม่ดีหรอกแต่เพียงแค่ว่าเป็นเรื่องของการปรับความเข้าใจของกันและกันเนี่ยชีวิตความรักเนี่ยเราจะมีความสุขยิ่งขึ้นไปอีกแต่มันก็ดีขึ้นแล้วนะแต่ว่ามันจะดีมากกว่านี้ถ้าเรารู้จักปล่อยวางแล้วก็ปรับความเข้าใจกันก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับสำหรับคนมีคู่ต่อไป เรามาดูเรื่องของการงานกันดีกว่าดูซิว่าการงานในสิ้นปีนี้เป็นไงบ้าง สำหรับคนที่กำลังหางานนะครับก็ ช่วงนี้โฉบเฉี่ยวหางานเยอะทำหลายอย่างมากมีแบบหาเล็กๆน้อยๆทำไปก่อนอะไรแบบนี้แต่ยังจับต้องไม่ค่อยได้มากแต่ก็ยังมีกินมีใช้อยู่บ้างนะแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะในเรื่องของการงานเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองมันก็เริ่มต้นดีบ้างแล้วนะแต่ก็ต้องเอาใจช่วยเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลำบากของเราเหมือนกันเพราะมันจะเหนื่อยมันจะหนักเหมือนกันแต่สำหรับคนที่ มีงานทำอยู่แล้วก็ต้องระวังในเรื่องของ นี่เลยที่ทำงาน มันอึดอัดมันเหนื่อยมันเจอคนนู้นคนนี้แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยนะอะไรแบบนี้ นั้นเราต้องระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองบางครั้งเราอาจจะโฉบเฉี่ยวอาจจะหลุดปากหรืออาจจะทำอะไรโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองในที่ทำงาน ดังนั้นมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาโดยไม่รู้ตัวอะไรแบบเนี้ยจากปัญหาเดิมที่มันเป็นอยู่แล้วมันก็มี1มี2มี3มี4ตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยนั้นแล้วเนี่ยถ้าระวังเรื่องอารมณ์ได้ก็จะดีมากๆเพราะมันจะมีผลต่ออนาคตเราเหมือนกันต้องระวังให้ดีครับต่อไป เรื่องของการเงินดูซิว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างของคนเกิดวันศุกร์ การเงินดูซิ คือการเงินของเราเนี่ยถามว่ามันจะดีขึ้นไหม มันมีการเติบโตนะมีการเจริญเติบโตอาจจะได้ เงินเพิ่มขึ้นเงินเดือนเพิ่มบ้างแต่เรามีความเครียดซะงั้นอาจจะเกิดจากความเครียดของเราที่มันสะสมอาจจะมีความคาดหวังอาจจะมีหนี้สินที่มันติดตัวอยู่ หรือค่าใช้จ่ายที่มันในแต่ละเดือนมันเยอะแยะมากมายจนทำให้เรามันสะสมจะเกิดความกังวลเกิดความเครียด บางครั้งมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้แต่เราเครียดไปเองใช่ไหมมันมีแต่ความแบบคิดถึงว่าสิ่งที่ เฮ้ยทำไมใช้จ่ายเยอะจังเลยทำไมต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นจนเกิดเป็นความเครียดสะสมจนทำให้เราคิดมากจนเกินไปแต่ในทางความเป็นจริงอ่ะ คือมัน มีการเจริญเติบโตอยู่แล้วมันมีเงินมันมีงานเข้ามามีอะไรเข้ามาที่เราสามารถเจริญก้าวหน้าได้มากกว่านี้อะไรแบบนี้แต่พอเราเครียดไปปุ๊บอ่ะมันอาจจะบดบังทำให้ ไปไม่ได้แบบที่สุดอะไรแบบนี้ดังนั้นอ่ะถ้าเราปรับไม่ให้เครียดมากจนเกินไปเราจะมองเห็นทางในชีวิตมากกว่านี้ครับสำหรับการงานการเงินความรักผ่านไปแล้วต่อไปสุขภาพมาดูซิ สุขภาพ ก็ ภาพรวมนะยังไม่มีอะไรที่มันหนักๆแต่ก็ต้องระวังเรื่องของ ใครมีโรคประจำตัวเนี่ยต้องระวังให้ดี โรคประจำตัวอาจจะถามหาอยู่เขาเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม มันหนีไม่พ้นแต่มันต้องเจอแต่สำหรับคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นหวัดเล็กๆน้อยๆ หรือระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนของที่เราต้องเจอกับเจ้ากรรมนายเวร อยู่เหมือนกันสิ้นปีนี้เอาเป็นว่าก็อยู่อย่างมีสติก็แล้วกันก็อย่าไปคิดมากหรือกังวลจนเกินไป เพราะว่าเรื่องของสุขภาพภาพรวมเนี่ยยังไม่มีอะไรที่น่ากลัวขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไปทำบุญก็แล้วกันสวดมนต์ตอนก่อนนอนหรือนั่งสมาธิหรือไปทำบุญตักบาตรอะไรแบบนี้ก็จะช่วยได้ถ้าเราให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเจ้าเกณฑ์เจ้าชะตาของตัวเราก็จะดียิ่งขึ้นครับมาดูภาพรวมดีกว่าของคนเกิดวันศุกร์ซิว่าภาพรวมของสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยภาพรวม ก็จะบอกอีกในที่เราบอกกันไปแล้วว่าในเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการเอาตัวเองซะเยอะอะไรเงี้ยอาจจะมีความเครียดเรื่องของการเงินเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการมีปากเสียงในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องระวังตัวให้ดีเหมือนกันในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความเป็นตัวเองของเราเพราะว่าชีวิตอ่ะมันจะเริ่มดีแล้วแหละแต่ถ้าเราตกอารมณ์มากจนเกินไปเนี่ยสิ่งที่ได้ กลับอาจจะไม่ได้นะแล้วเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีแล้วก็อยู่อย่างมีสติและชีวิตคุณจะดีขึ้นมาดูปีหน้าเป็นยังไงบ้างแถมให้ดูซิ ปีหน้าจะดีขึ้นไหม หรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ปั๊บ ต้องบอกเลยว่าปีหน้าเริ่มดีขึ้นนะสำหรับคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมันเริ่มขยับขยาย มีธุรกิจเพิ่มขึ้นมามีการขยับขยายในการหน้าที่การงานอยู่แต่ก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์เหมือนกันเรื่องของคู่ก็ต้องดูให้ดี การเข้าหาการให้กำลังใจการอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วแหละดังนั้นเนี่ยระวังเรื่องของอารมณ์ของเราอย่างเดียวก็ขอฝากตอนนี้ครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเต้พลังใจหากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ